อ้าว สิงห์น้องพี่ โอ้โห นี่ โอ๊ยไปหาแม่หรือยัง แม่เห็นเองใส่ชุดนี้หรือยัง
ยัง
ยังไปเถอะน้องไปหาแม่กัน
ฉันไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
ไม่ไป
ไม่อยากให้แม่เห็นหรือไงเล่า
ฉันก็อยากให้แม่เห็นแต่ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม
มานี่มานี่ เข้ามาเกี่ยวกับพี่ก่อนข้างในได้ไหม
แกเดินไปเถอะ
นี่แสดงว่ามีคนไปส่งข่าวบอกเองใช่ไหมว่าพี่นั้นกำลังจะบวชสิงห์เอ้ยเองมาทันเวลาพอดีเลยวันรุ่งพรุ่งนี้แล้วพี่ก็จะได้บวชแล้วถ้าแม่เห็นเองแต่งตัวแบบนี้นะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นทหารแบบนี้แม่ดีใจจะร้องไห้เลยเชื่อพี่ไหมเล่า
อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่
แกบอกว่าวันนี้แกจะบวชเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะวันนี้แกจะบวช
อ้าว
และที่ฉันมาในวันนี้ ฉันไม่ได้มางานบวชแกด้วย
ไม่ได้มางานบวชพี่ แล้วเองมาทำอะไร
ฉันมาจับโจร
จับโจร
ใช่
โจรอยู่ที่ไหนน้อง
โจรอยู่ในวัดนี่แหละ
ก็เอาสิจะบอกพี่มาเดี๋ยวพี่จะช่วยเจ้าจับโจรเองมันอยู่ที่ไหน
แกไม่ต้องห่วงหรอกพี่ ฉันจับมันได้แน่ แกไม่ต้องมาช่วยฉันเลย
ไม่เองพูดจาแปลกๆวะเนี่ยฮะ
พี่โต ฉันได้เป็นทหารแล้วนะพี่ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงยอดขุนพลลูกแก้ว
แล้วยังไงต่อวะ
พระองค์ท่านเนี่ย ได้มอบยศมอบตำแหน่งให้ สิ่งแรกที่พระองค์ท่านไว้วางใจฉัน คือให้ฉัน นำเงินจำนวน 500,000 บาทไปส่งที่ตะเข็บชายแดน แต่พระองค์ท่านไม่ได้ให้ใครติดสอยห้อยตามฉันไปแม้แต่คนเดียว ระหว่างทางที่ฉันกำลังเดินทางไปส่งเงิน ฉันเจอโจรกลุ่มหนึ่ง มันมาดักปล้นเงินหลวงฉันไปหมดเลยทุกบาททุกสตางค์ ก่อนที่โจรกลุ่มนั้นมันจะผ่านหนีไป มันได้ทิ้งท้ายไว้เสือโตแห่งหมู่บ้านทุ่งพันกระต่ายถอย พี่โต แกก็รู้ดีใช่ไหม ว่าในหมู่บ้านทุ่งพันกระต่ายแห่งนี้ ไม่มีใครชื่อโตแล้วนอกจากแก
นี่มึงกำลังเข้าใจว่ายังไงกันแน่ไอ้สิงห์
ฉันกำลังเข้าใจว่าแกปล้นเงินหลวงไงพี่ พี่โต พระองค์ท่านดำรัสตรัสสั่งฉันมา ว่าให้ฉันมาจับเสือโต ภายในเวลา 24 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าฉัน ไม่ได้เสือโตแห่งหมู่บ้านทุ่งพันกระต่ายไปขึ้นเฝ้าเขา นั่นก็หมายความว่า พระองค์ท่านจะประหารชีวิต7ชั่วโคตร
ไอ้สิงห์เดี๋ยวก่อน นี่มันกำลังหยอกล้อพี่เล่นใช่ไหมเนี่ยพี่ใจคอไม่ดีนะเว้ย
แล้วแกดูหน้าฉันสิ ฉันเหมือนคนหยอกแกตรงไหน ที่ฉันพูดมาทั้งหมดนี่คือเรื่องจริง
นี่มันเข้าใจจริงๆแล้วว่ากูปล้นเงินหลวงนะไอ้สิงห์ มึงถามใครดูก็ได้ กูอยู่แต่ในวัดเนี่ย นี่ก็7 วันแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ออกไปไหนเลย แม้แต่ก้าวเดียวพี่ยังไม่ได้ออกจากวัดเลยน้อง แล้วพี่จะไปปล้นเงินหลวงได้ยังไง ไอ้สิงห์เอ้ย มึงไปซะ พี่ไม่ได้ปล้นเงินหลวง พี่ไม่ได้ทำร้ายเอง
พี่โต
พี่ไม่คิดจะทำลายเองเลยแม้แต่นิดเดียวไอ้สิงห์ฟังพี่เองไปซะ
ฉันถามแกอีกครั้งหนึ่งนะพี่ ฉันขอถามแกดีๆ ว่าแกปล้นเงินหลวงทำไม
พี่ไม่ได้ปล้น
พี่โตแกปล้นเงินหลวงทำไม
ก็บอกว่าพี่ไม่ได้ปล้น
ไอ้โต มึงปล้นเงินหลวงทำไม
ไอ้สิงห์
นาค มา
มึงคิดบ้าอะไรอยู่วะ กูเป็นพี่มึงนะ กูสร้างมึงมาด้วยมือ กูไม่มีทางลบมึงด้วยตีนกูแน่นอน มึงรู้ไหมไอ้สิงห์ นี่คือความฝันของกู ที่เห็นว่ามึงได้เป็นทหาร ตามความประสงค์ของพ่อและก็แม่ กูสู้ทำงานเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดิน เพื่อให้มึงได้มียศถาบรรดาศักดิ์ถึงเพียงนี้ ตัวกูเองอะ หนังสือเพียงสักตัวกูก็อ่านไม่ออก กูเขียนหนังสือได้เพียงแค่โตคำเดียวคือชื่อกู แล้วกูจะทำลายมึงทำไมไอ้สิงห์
เหรอ แกสร้างฉันด้วยมือแต่แกลบฉันด้วยตีน พี่โต แกบอกแกรักฉัน แกบอกแกฟูมฟักฉัน แกบอกแกหาเงินทุกบาททุกสตางค์ส่งฉันเรียนส่งฉันมาเป็นทหาร และแกเคยถามฉันบ้างไหม ว่าฉันอยากเป็นทหารบ้างหรือเปล่า ฉันไม่เคยอยากไปเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ความฝันลมๆแล้งๆอะไรฉันไม่เคยเชื่อเลย แกถามใจฉันบ้างหรือเปล่า ว่าตอนที่ฉันเป็นทหารแล้วเนี่ย ไม่มีใครมีถามฉันบ้างเลยว่าฉันอยู่ยังไงกินยังไง นอนแบบไหน คิดถึงบ้างหรือเปล่ามีความสุขหรือเปล่า แล้วที่ฉันมา เป็นเพราะว่าเจ้าสั่งมา แต่ถ้าเกิดมหาโจรกลุ่มนั้น มันไม่คิดว่าแกพ้นจริงๆหรอพี่ แล้วมันรู้จักชื่อแกได้ยังไง
มึงพูดแบบนี้มึงไม่กลัววิญญาณของพ่อเสียใจบ้างเหรอไอ้สิงห์ มึงไม่อยากเป็นทหารมึงเข้าเมืองทำไมวะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้บ้างอะพี่โต ฉันเลือกอะไรได้บ้าง
นาคเอ้ย
ฉันขัดใครไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว
ไม่ต้องเสียน้ำตาดอกลูก มันเป็นไงสิงเอ้ย อ้าว เรื่องราวมันเป็นไงลูก มึงได้ดิบได้ดีแล้ว คนเราเนี่ย จะเอาคนเข้าคุก สำนวนมันต้องแน่นหนา ไม่ใช่เอ๊ะอะใครพูดอะไรมึงก็จะมาจับหมด มันเป็นยังไงลูก มึงจะมาจับมันเรื่องอะไร มึงบอกกูมาดู
ลุง แกถามฉันไว้ใช่ไหมว่าฉันมาจับพี่โตเรื่องอะไร ฉันได้เป็นทหาร มียศถึง นรสิงห์ ระหว่างทาง ฉันได้รับคำสั่งให้ไปส่งเงิน500,000 บาทที่ตะเข็บชายแดน ระหว่างทางที่ฉันกำลังไป ฉันไปเจอมหาโจรกลุ่มหนึ่งเข้า มันมาดักปล้นเงินหลวงไปหมดเลยทุกบาททุกสตางค์ ก่อนที่มันจะพาหนีไป มันบอกว่าไอ้เสือโตแห่งหมู่บ้านทุ่งพานกระต่ายถอย ฉันจะขอยืนยันคำเดิมนะลุง ว่าในหมู่บ้านเราแห่งนี้ ไม่มีอีกแล้วคนที่ชื่อโต พระองค์ท่านดำรัสตรัสสั่งไว้ว่า ภายในเวลา 24 ชั่วโมงถ้าฉันไม่ได้ตัวพี่โตไปขึ้นเฝ้า พระองค์ท่านจะประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร ฉันตาย ไม่เป็นไร แต่ฉันไม่อยากให้แม่ตาย ฉันไม่อยากให้ลุงตาย เพราะฉะนั้นที่ฉันมาวันนี้ ขอแค่ตัวพี่โตไปขึ้นเฝ้าเขา แค่นั้นเองลุง
อ๋อ มึงหาว่า ไอ้โต ไปปล้นเงินหลวง500,000มันจะไปปล้นได้ยังไง มันอยู่ในโบสถ์ก็กูนี่ คนปล้นคน มันมีไอ้โตคนเดียวนี้ และไอ้โตมันจะต้องไปประกาศทำไมว่า คือไอ้เสือโต คนปล้นคนจะไปต้องบอกชื่อเขาเดี๋ยวนี้ ถ้าเงิน500,000มึงดูงานบวชพี่มึงดิ มึงเป็นข้าราชการ มึงได้ดี แม้แต่หน้าพวกกู มึงยังไม่อยากมอง คนแบบนี้มีจริง ไอ้คนหลงตัวไอ้วัวลืมตีน ใส่ชุดข้าราชการมา มึงน่าจะช่วยพี่เหลือพี่มึง
ไม่ต้องไปว่า
ปกป้องพี่มึง มึงอ้างแต่กฎหมายอะไร
อย่าว่าน้อง
ถ้าไม่มีไอ้โตเนี่ย มึงจะได้เป็นคนหลวงไหม
พอแล้วลุงไม่ต้องไปว่าน้อง
เงาะทำทุกอย่าง เพื่อให้มึงได้ดี กินอะไรก็ห่วงน้องห่วงแม่ หนังสือก็ไม่ได้เรียน โง่ยิ่งกว่าหมา
ลุงพูดแบบนี้เปรียบประหนึ่งว่าลุงเข้าข้างพี่โตนี่หว่า ก็ใช่สิ ลุงไม่เคยเลี้ยงฉันมาเลย ลุงเลี้ยงแต่พี่โตมา ลุงเข้าข้างแต่พี่โต แต่ลุงเคยถามฉันบ้างไหม ว่าฉันกินอยู่แบบไหน ฉันอยู่สุขสบายหรือเปล่า ฉันคิดถึงบ้านบ้างไหม ไม่เคยมีใครมาถามข่าวฉันบ้างเลยสักคน พอฉันต้องมาจับตัวแก ฉันเป็นคนผิดเหรอ ฉันผิดมากเหรอลุง แล้วลุงก็ไม่ต้องมาสั่งสอนฉันเลยว่าลุงไม่ใช่พ่อฉัน
มึงพูดได้ดีมาก
พอแล้วลุง
กูจุกเลยมึงว่ากูไม่ได้รักมึง กูไม่ใช่ญาติซิโกโหสิกาอะไรกับมึงดอก แต่กูก็มาอยู่กับแม่มึงเลี้ยงมึงกันสองคน
พอแล้วลุง
กูไอ้แป้งไอ้ป้อง ที่เลี้ยงมาก็หวังพึ่งมึง มึงหาว่าพี่มึงไปปล้นเงิน500,000มันจะไปปล้นได้ยังไง
ก็ลุงรู้กันใช่ไหมเล่า แค่ลุงยอมรับมา ว่าพี่โตมันปล้นเงินหลวงจริงๆอะ แค่ได้ตัวมันคนเดียวเรื่องมันก็จบแล้ว ลุงจะต่อความยาวสาวความยืดให้มันได้อะไรขึ้นมา
คนเรามันต้องมีเหตุผลเว้ย
ก็ที่เหตุผลมันยังไม่ชัดพออีกเหรอ
ถ้ามันปล้นเงินมา500,000งานมันทำไมไม่ไปหาเอมาหาหิงมาเล่น
ก็เพราะว่าลุงสวมรู้ร่วมคิดกันไง
มึงเข้าไปดูในครัวดิ
ทำไม
คนมีกระจัง500,000อาหารการกินมันต้องดีกว่านี้
ไหนล่ะ
มึงไปดูในครัวดู
ก็เพราะว่าเอาไปซ่อนกันใช่ไหมล่ะหลบคดีกันใช่ไหม
จะไปทอดทำไม
ลุง
หลบคดีกันอยู่ใช่หรือเปล่า
พอแล้วลุง
กูไม่ลบดอก
พอแล้วลุง
เงิน500,000หาอะไรการก็ไม่พิมพ์จักใบมึงไปดูในครัวดู มีแต่แกงขี้เล็กกับแกงบอนอยู่สองอย่าง อย่างนี้นี่คนมีกระจัง บอกอะไรมึงก็เถียงหนามึนเอาเถอะมึงได้ดิบได้ดีแล้ว
ช่างมันเถอะลุงช่างมันไม่เป็นไร
ลุง
ไม่เป็นไรลุง
คนอื่นดีกว่าพี่น้องเอา อย่างนั้นเกิดมีใครไปปล้นบอกว่าฝรั่งขามึงก็จับฝรั่งดิงั้น
ไอ้สิงห์ เจ้าเขาสั่งมึงว่ายังไงนะ
เจ้าเขาสั่งฉันมาว่า ภายใน24 ชั่วโมงนี้ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ตัวแกไปขึ้นเฝ้าเขา พระองค์ท่านจะประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร
พี่เข้าใจแล้ว พี่ขอเวลาเอง10 นาทีได้ไหมไอ้สิง
ไม่ต้องไปขอมันหรอกนะ
แกขอฉันทำไม
พี่ขอเอง10 นาที กลับไปกราบเท้าลาแม่ก่อน พอครบ10 นาทีแล้วเองจะทำอะไรกับพี่พี่ยอมทุกอย่างพี่ขอแล้วนะ
ก็ได้10 นาที ฉันให้แก แค่10 นาทีเท่านั้น
ขอบใจนะน้อง
ไป
การอุปสมบทของเจ้าโตที่คาดหวัง ก็ต้องมาพังทลายเพราะน้ำมือของน้องชายตนเอง
นั่งอับโชคอกลูกผู้ชาย ที่นั่งร้องไห้ใจห่อ น้องเคยคู่เคียงขอเพียงข้อ พี่จะไม่ขอ ขัดเข็น ต้องนั่งอับเฉา เพราะเจ้าไม่เชื่อ พี่ไม่เคยถือ เนื้อทิ้ง สร้างมากับมือเจ้าคือขวัญมิง แล้วใหญ่จะทิ้ง ลงแทน ความรักของพี่เคยเป็นที่พึ่ง เหลือไม่ถึงหนึ่งคะแนน พี่ยอมเองแล้วพี่ยอมทุกอย่างเลย
ไอพี่ ใจหิน ได้ยินกับหูแก ยังปิด ประตูโกหก สร้างเรื่องบรรยายแกได้หยิบยกเดียวจะตกนรกโลดแล่น พอรู้พอเห็นว่าฉันได้เป็นทหาร หรือแกเกิดการอิจฉา แกสร้างเรื่องสัวทำชั่วช้า เลวยิ่งกว่ามาไม่แมน แกทำข้าท้อ ขอพอกันที มีพี่แบบนี้ไม่น่า ฉันไม่ขอมี จะดีกว่า ใจแกงต่ำช้าถึงแก่น
ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
ใจแกงต่ำช้า ถึงแก่น สิ้นแล้วศรัทธา แกทำข้าท้อ บุญคุณไม่ขอทดแทน
เมื่อมีบั้งขึ้นบ่า สายเลือดในกายาก็ย่อมไม่มีความหมาย มาเจอกันครับ จากในท้องเรื่องจะลงเอยเช่นไร